ได้พอได้เพิ่มเสียงบ่ หมุนอีกล่ะโทรศัพท์มันคือจั่งจะหมุนดีแท้มันจะได้หมุนได้บ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแม่ๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพังคูณเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ มาไลฟ์ผลไม้เช่นเคยนะคะแม่ๆสมทบทุนนะคะ ต้นสับปะรดเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มี20ตะกร้าเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะแม่ๆท่านใดเข้ามาแล้วก็สวัสดีเด้อนะคะแบบเมตตา ผลไม้บ้านพังดอกคูณด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์นะคะก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะเข้ามาแล้วก็ คอมเมนต์ได้เด้อนะคะแวะเมตตาเปิดร้านได้นะคะแม่ๆ สิโรทองคุณสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีเช่นกันนะคะ หมุนแห้ง ยินดีต้อนรับนะคะแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทาย เป็นกำลังใจได้นะคะหนึ่งร้อยยังคอยกำลังใจทุกท่านค่ะ ตะกร้าสองตะกร้าก็ยินดีนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็เมตตาเอ็นดูอันพังดอกคูณด้วยนะคะ ก็ยังรอยังคอย คุณพ่อคุณแม่ท่านเด้อนะคะ เข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายได้นะคะ วันนี้ผลไม้ของเราก็ มี20ตะกร้านะคะ แวะเมตตาเปิดร้านเปิดออเดอร์ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ
บ่มี
มันใส่ดึงกันอะไรเครื่องบน ยินดีต้อนรับนะคะแม่ๆหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ก็ยังรอยังคอย คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ยังรอยังคอยกำลังใจนะคะแม่ๆท่านใดเข้ามาแล้วก็สวัสดียินดีต้อนรับเด้อนะคะ เข้ามาแล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ แวะเป็นกำลังใจได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะคะ ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ยังรอยังคอย กำลังใจจากทุกท่านนะคะ ผมเงินเจ้าเป็นไม่ใช่เจ้ากับเจ้ามือเน็ตเจ้าตัวไหน หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะคะแม่ๆก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็เรียนเชิญนะคะ
ค่ะขอบคุณแม่วามากๆนะคะ สวัสดีค่ะน้องแบงค์ ต้อนรับเข้าสู่บ้านพังแม่แก้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้อีแม่เด้อน้องแบงค์มาอีแม่ครับมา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 
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะคะแม่ๆเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจดอกคูณได้เด้อนะคะ ก็ยังรอยังคอย กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอยู่นะคะผลไม้ออนไลน์แม่เมตตาเปิดร้านเปิดออเดอร์ให้ดอกคูณได้กินได้ทานด้วยนะคะแม่ๆก็ยังรอยังคอยคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ได้นะคะแม่ๆ ยังรอคอยความรักความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ แวะ แม่นะคะตะกร้าละ50นะคะ และเมตตาเปิดร้านเปิดออเดอร์ได้นะคะแม่ตะกร้าได้ให้ดอกคูณได้ทานด้วยนะคะตะกร้าละ50นะคะ ตะกร้าสองตะกร้าก็เป็นพระคุณนะคะแม่ๆก็ยังรอยังคอย กุ้งนะคะ พิกราดนะคะ ส่งกุหลาบคูณ5นะคะ แล้วก็ส่ง แมวตัวตลกนะคะ คุณส่งให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของขวัญเป็นกำลังใจนะคะ หนูกุ้งกรีดกราดนะคะขอบคุณมากมายค่ะนะคะ ที่ ส่งของขวัญเป็นกำลังคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะแวะเมตตาเปิดร้านเปิดออเดอร์นะคะ ให้เราคุณได้กินได้ทานด้วยนะคะ แม่ๆยังไม่ ได้เปิดร้านเลยนะคะ ผลไม้วันนี้มี20ตะกร้าค่ะนะคะแวะเมตตาผลไม้บ้านพังดอกคูณด้วยนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ได้นะคะแม่ๆก็ยังรอยังคอย กำลังใจนะคะ ยังไม่ได้เปิดร้านเลยนะคะแม่ๆ วันนี้ก็มี ฟัก หวานนะคะฉ่ำๆนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ แล้วก็ข้าวโพดให้ดอกคูณได้กินได้ทานก่อนนอนนะคะ วันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะแม่ๆท่านใด แวะเข้ามาเป็นกำลังใจได้นะคะ1ไลค์ 1 เค1คอมเมนต์นะคะแม่ๆก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะท่านเข้ามาแล้วอยากเมตตาอยากอุดหนุนเปิดร้านให้ คุณได้กินทานก็เรียนเชิญนะคะ เมตตาเปิดร้านตะกร้าได้ให้เราคุณได้ทานด้วยนะคะแม่ๆก็ยังรอยังคอยกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็เป็นพระคุณนะคะแม่ๆและเมตตาเปิดร้านเปิดออเดอร์ได้เด้อนะคะ ก็ยังรอยังคอยนะคะแม่ๆ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะแม่ๆนะคะ ก็ยังรอยังคอยตอนนี้ก็จะ3 ทุ่มแล้วนะคะแม่ๆก็ยังไม่ได้เปิดร้านเลยนะคะ ยังรอยังคอยกำลังใจจากแม่ๆทุกท่านนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ได้นะคะแม่ๆนะคะ ตะกร้าสองตะกร้าก็เป็นพระคุณนะคะ คุณแม่ทุกท่านนะคะ อ๋อ แวะเมตตาด้วยนะคะแม่แม่ แวะเมตตาด้วยนะคะแม่แม่นะคะ เข้ามาแล้วก็สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์นะคะแม่แม่ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจได้เด้อนะคะ ผลไม้บ้านพังดอกคูจาก พังดอกคูจาก พ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์ดึกนิดนึงนะคะแม่แม่2 ทุ่มนะคะเกือบ2 ทุ่มเนาะมาไลฟ์ ก็ติดภารกิจอยู่นะคะแม่แม่ก็ เลยนะคะไม่ได้ แม่ก็ เลยนะคะไม่ได้ ไลฟ์แต่วันเนาะ นายกก็ยังยกรอคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอยู่นะคะท่านใดเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ได้เด้อนะคะคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะเข้าจอเข้าใจเป็นสะพานบุญให้ดอกคุณ ด้วยนะคะ ก็ยังรอยังคอยคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่จ๋ายังรอ บอกว่าดี จ้ามะนาววันมา นะคะ ไม่รู้จะทำยังไง บอกว่าได้ยินเสียงแม่แบบ รู้เรื่องไหมเนี่ยนะคะ อย่างว่านะคะก็ได้ยินเสียงแม่แบบ รู้เรื่องไหมเนี่ยนะคะ อย่างว่านะคะ แม่กุ้งบอกว่าป้อนดอกคูณจ้านะคะค่ะขอบคุณค่ะแม่กุ้งที่เข้ามาเปิดร้านนะคะ มาทนเอาด้วยแม่กุ้งเด้อนะคะพูดกันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณแม่กุ้งมากๆเลยนะคะ ที่
ครับกราบขอบคุณแม่กุ้งครับผมขอบคุณมากๆครับผม ตีก้านะครับ
ให้พ่อควานป้อนแล้วเด้อนะคะแม่กุ้ง
ป้อนให้แล้ว
เสียงโยกใหญ่นะคะ ลูกสาวแม่กุ้งโยกใหญ่เลย ว่าจะได้กินได้ทานนะคะ สวัสดีเสียงสวยๆเลยดอกคูณเร็ว
ครับ
แม่กุ้งนะคะและครอบ พรำเราว่า พรำเราว่า ขอบคุณ ค่ะแม่กุ้งขอบคุณ ค่ะแม่กุ้งนะคะ ตุกเนาะ ใส่โยกใส่คอใส่อ้อน แม่กุ้ง บอกว่าโอนแล้วนะโอนแล้วจ้านะคะค่ะแม่กุ้งนะคะ ก็เข้าแล้วเด้อนะคะ แล้วจ้านะคะค่ะแม่กุ้งนะคะ ก็เข้าแล้วเด้อนะคะ ทำไง